บริษัท Global Power Synergy จำกัดมหาชนหรือ GPSC แกนนำนวัตกรรมธุรกิจไฟฟ้ากลุ่มปตท.ร่วมกับกลุ่มอุตสาหกรรมพลังงานหมุนเวียน สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ลงนามบันทึกข้อตกลง สิบ หน่วยงาน เข้าร่วมโครงการ คนมีไฟปี สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สนับสนุนการติดตั้งระบบไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ โดยให้หน่วยงานแต่ละแห่งนำเงินที่ประหยัดได้จากค่าไฟฟ้าที่ลดลง ไปต่อยอดโครงการพัฒนาชุมชนในพื้นที่เตรียมพร้อมเข้าสู่สังคมปลอดคาร์บอนให้กับประเทศไทยอย่างยั่งยืน
สำหรับโครงการในปีที่สองนะคะ เกณฑ์หลักที่เราใช้ในเรื่องของการประเมินนะคะ คือตัว Social Return on Investment นะคะ ซึ่งเราก็จะพิจารณาจากการที่เงินทุนสนับสนุนที่เราให้ไปนะคะ สามารถที่จะไปสร้างมูลค่านะคะ ให้กับชุมชนสังคมสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะคะ ได้มากน้อยต่างกันอย่างไรนะคะ เราก็จะเอาตัวนี้มาเป็นตัวเรียงในการคัดเลือกโครงการนะคะ เกณฑ์หลักที่สำคัญนะคะ ก็คือเราก็จะดูจากความพร้อมของหน่วยงานนะคะ ทั้งความพร้อมของพื้นที่ที่จะติดตั้ง ความพร้อมของบุคลากรที่ดูแล เราดูจากตัวประโยชน์ที่จะได้รับที่เกิดขึ้นต่อชุมชนสังคมสิ่งแวดล้อมนะคะ โครงการคนมีไฟนะคะ ก็เป็นโครงการที่มีส่วนสำคัญมากๆนะคะ ต่อการผลักดันในเรื่องของการไปสู่เป้าหมายเรื่อง Net Zero นะคะ ของ GPSCgroup นะคะ ที่เรากำหนดเป้าหมายไว้ที่ปี พศสองพันหกร้อยสาม นะคะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะ ก็ยังสนับสนุนกลยุทธ์ ซี เอส อาร์ ของ GPSCgroup นะคะ แล้วก็ในเรื่องของการส่งเสริมการเข้าถึงพลังงานที่มีความมั่นคงค่ะ สำหรับโครงการคนมีไฟในปีที่หนึ่งนะคะ เราก็มีหน่วยงานเข้าร่วมทั้งหมดนะคะ ห้า หน่วยงานด้วยกันนะคะ เราก็มีส่วนร่วมนะคะในการผลิตไฟอยู่ประมาณ หนึ่งร้อย กิโลวัตต์นะคะ แล้วก็มีส่วนร่วมในการลดคาร์บอนนะคะ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ ตันคาร์บอนต่อปีค่ะ แล้วก็หน่วยงานต่างๆที่เข้าร่วมนะคะ ก็มีส่วนร่วมอย่างสำคัญนะคะ ในเรื่องของการดูแลในเรื่องของชุมชนสังคม แล้วก็สิ่งแวดล้อมค่ะ
สำหรับหน่วยงานที่ผ่านการคัดเลือกทั้ง สิบ แห่ง มีทั้งหน่วยงานภาครัฐและองค์กรสาธารณะที่ไม่แสวงหาผลกำไร ที่ดำเนินงานด้านการศึกษา ด้านสาธารณสุข และด้านสิ่งแวดล้อม โดย GPSC ไม่เพียงแต่สนับสนุนการติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ แต่ยังถ่ายทอดองค์ความรู้ การใช้งาน และบำรุงรักษาระบบโซลาร์เซลล์ให้กับทุกหน่วยงาน เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการบริหารจัดการพลังงานโดยจะส่งมอบระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์แบบ on-grid จำนวน หนึ่งร้อย กิโลวัตต์ ช่วยลดค่าไฟฟ้าได้มากกว่า หกแสน บาท และลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้มากกว่า เจ็ดสิบ ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าต่อปี
ครับของเราก็จะเปิดการเรียนการสอนในระดับ ปวช และ ปวส นะครับมีสาขาพืชศาสตร์ สัตวศาสตร์ ซึ่งจะมีระบบงานฟาร์มเนี่ยเยอะมากครับทั้งฟาร์มฟาร์มไก่ฟาร์มสุกรฟาร์มโค ครับแล้วก็ฟาร์มเกษตรพืชไร่ ซึ่งต้องมีการใช้น้ำทำให้เราต้องมีมีค่าไฟสูงครับแต่ละเดือน ค่าไฟที่เราลดได้เนี่ยก็จะนำไปสอนในเรื่องของวิชาชีพนะครับให้กับโรงเรียน ที่อยู่ข้างเคียงนะรวมถึงวัดและชุมชน รวมถึงจะสอนในเรื่องของการติดตั้งระบบระบบไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ด้วยนะครับเพื่อที่จะให้ชุมชนเขา ได้เกิดการเรียนรู้ด้วย
พื้นที่ของเราอะค่ะเป็นพื้นที่ที่ติดกับหนองหานซึ่งเป็นทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดนะคะของประเทศไทยและเนี่ยแหละค่ะก็ส่งผลถึงพฤติกรรมในการบริโภคอาหารนะคะประเภทปลาสุกๆดิบๆแล้วอาจจะทำให้เกิดโรคพยาธิใบไม้ตับค่ะซึ่งก็เป็นปัญหาสำคัญอันดับหนึ่งเลยเนาะของภาคอีสานที่ในเรื่องของการป่วยเป็นโรคมะเร็งท่อน้ำดีค่ะ
ค่ะอันดับหนึ่ง ส่วนเงินที่ได้นะคะในทุกๆปีนะคะหนึ่งเราจะทำการตรวจคัดกรองค่ะเพื่อหาไข่พยาธินะคะสองคือเราจะทำการตรวจระบบบำบัดปฏิกูลค่ะแล้วก็ถ้าระบบบำบัดไม่ดีนะคะค่ามาตรฐานของน้ำไม่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานแล้วก็จะมีการปรับปรุงระบบบำบัดค่ะอันดับที่สามคือเราจะทำกิจกรรมคือให้ความรู้กับประชาชนชาวบ้านแล้วก็แกนนำค่ะอันดับที่สี่เราจะมีการจัดการมหกรรมค่ะครั้งยิ่งใหญ่เพื่อที่จะให้ความรู้ของทุกคนที่อยู่บริเวณนั้นค่ะ
นอกเหนือจากการผลักดันให้เกิดการดูแลชุมชนสังคมของตัวเองแล้ว โครงการคนมีไฟยังเป็นโครงการที่ส่งเสริมให้เกิดการใช้พลังงานสะอาดที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ผลักดันให้ชุมชนและหน่วยงาน ตระหนักและให้ความสำคัญกับการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และร่วมกันเข้าสู่สังคมคาร์บอนเป็นศูนย์ สอดคล้องกับภารกิจหลักของ GPSC ในการส่งมอบพลังงานสะอาด ควบคู่ไปกับการดูแลชุมชนสังคมอย่างยั่งยืน GPSC นวัตกรรมพลังงานสรรสร้างอนาคต Smart Energy for Evolving Life.